ฉันนอกใจอาติอะมุก
พอพูดว่าไงนะ ฮะ ผู้ชายคนนั้นมันเป็นใคร
พอดไม่ได้ตั้งใจจะนอกใจพี่อตินะคะ
พอด พี่เป็นแฟนพอดนะพอดทำแบบนี้กับพี่ได้ยังไง
แฟนงั้นเหรอคะ พี่อติเป็นทหาร คิดว่าพอใช้ชีวิตง่ายมากนักเหรอคะ พอต้องฝันร้ายทุกคืน กลัวพี่อติเนี่ย จะไม่กลับมาหาพอแล้วอะ ปีหนึ่งเราได้อยู่ด้วยกันแค่กี่เดือน อยู่ด้วยกันแค่ 2-3 เดือนเองอะ ตอนนี้พอไม่ต้องการพี่แล้วค่ะ เพราะว่าพออยู่คนเดียวได้ละ
พอด เรื่องนี้เราไว้ค่อยคุยกันนะ แต่พอต้องบอกพี่ก่อน ว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นอ่ะมันเป็นใคร
ตอนแรกพอก็ไม่ได้คิดจะบอกหรอกนะคะ แต่ไหนๆพี่ก็ได้ยินแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ เราค่อยคุยเรื่องนี้กันทีหลังก็ดี พอดีใจนะคะ ที่พี่กลับมาอย่างปลอดภัย พอไปทำงานก่อนนะคะ
พอด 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 ขอบคุณมากนะมุก ที่ทำให้ผมได้รู้ความจริงอะ
ถ้ามีอะไรให้ช่วยเนี่ยบอกได้นะ เดี๋ยวฉันไปทำงานก่อน
เฮ้ยขนุน ขนุน
พี่อติ กลับมาเมื่อไหร่เนี่ยทำไมไม่เห็นบอกน้องเลย
แล้วมานอนห้องพี่ได้ไงเนี่ยฮะ
ขอโทษทีครับพอดีแอร์ห้องผมเสียนะพี่ก็เลยมานอนห้องพี่ก่อนนะ
ไม่เป็นไร ห้องพี่ก็เหมือนห้องเองนั่นแหละมานอนไปเถอะ
เอ้าแล้วพี่หิวไหมล่ะเดี๋ยวผมทำกับข้าวให้กินเอาไหม
ไม่เป็นไรไม่หิว เดี๋ยวพี่ไปทำธุระก่อนนะเดี๋ยวพี่กลับมา
อ๋อโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมทำกับข้าวรอนะ
ขอบใจมาก เฮ้ย มึงเป็นใครวะ ฮะ มึงจับตัวพอสทำไม
นี่พี่อติทำอะไรของพี่เนี่ย ปล่อยนะคะ พอดบอกให้ปล่อยไง พี่อติ
พอส ผู้ชายคนนี้ใช่ไหม ที่ทำให้พอสนอกใจพี่อ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ถ้าพี่อติยังทำแบบนี้อีกเนี่ยพอจะเรียกรปภแล้วนะคะ ที่นี่มันที่ทำงานพอสค่ะ พี่อติเลิกยุ่งกับพอสสักที ถ้าพี่อติยังให้เกียรติพอสอยู่
โอ๊ย มุกผมขอโทษ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมช่วยนะมุก เดี๋ยวผมช่วย
ไม่เป็นไรหรอก มันหนักอะแถมยังเดินไปชั้น3อีก ฉันยกเองได้
ไม่เป็นไร แค่นี้สบายมาก
ขอบใจนะ งั้นเดี๋ยวไว้ฉันเลี้ยงกาแฟตอบแทน
ได้ อย่าลืมล่ะ ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
กินเยอะๆนะมุก
พี่อติครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ทำไมพี่ไม่กินข้าวเลยอะ
พี่เพลียน่ะ พี่ขอตัวไปนอนก่อนนะ
พี่อติ
เองมีอะไรจะบอกพี่ไหม
คือ ผม
พี่รู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้วนะเว้ย เองก็น่าจะรู้ ว่าพี่คบกับพอสมานานมากแค่ไหน เองก็น่าจะมองออก ว่าพี่เป็นห่วงเขามาก ดูแลพอสให้ดีนะเว้ย
ผมขอโทษพี่อติ ผมจะดูแลเขาดีที่สุดเลยนะพี่ ผมรักพี่นะ
พี่ก็รักเอง ยังไง เองก็เป็นน้องชายพี่ แค่เองมีความสุข พี่ก็ดีใจแล้วล่ะ
คิดจะชิ่งงั้นเหรอ
ทำไม จะมาทวงกาแฟที่มุกบอกว่าจะเลี้ยงเหรอ ชีวิตยังขมไม่พอหรือไง
ก็ชีวิตผมขมยังไงล่ะ ผมเลย ต้องการความหวาน ผมเปลี่ยนใจแล้วครับ ผมไม่อยากกินกาแฟละ ผมอยากกินของหวานมากกว่า
งั้นเดี๋ยวมุกจะช่วยเปลี่ยนรสชาติ แล้วก็เติมความหวานให้อาติเอง
ครับ ผมพร้อม
ไปกันเลยค่ะ
ค่าซ่อมที่ถูกที่สุด 100,000 บาท เซ็นตรงนี้เลยครับเฮียเซ็นตรงนี้เลยเฮียนี่เดี๋ยวผมให้เด็กมาซ่อมให้เลยเฮียตรงนี้ครับตรงนี้
แสนเลยเหรอ
ใช่ครับตรงนี้ครับ ใช่เฮีย
นี่ มาชนรถฉันทำไมฮะ
รถอะไรของคุณอ่ะ
กดรถถีบ รถจักรยานฉันอะฉันจ่ายมัดจำไปตั้ง300เลยนะ คิดจะชนแล้วหนีเหรอมาเคลียร์กับฉันเดี๋ยวนี้
เอ้ย เดี๋ยวคุณ
หานี่บอกเฮ้ย มาได้หักเหรียญสักอย่าง โอ้ยน้องโอ้ย เงินแสนของหา
เฮ้ย เดี๋ยว นี่คุณทำอะไรเนี่ย
คุณ ฉันจะบอกอะไรให้นะ คุณโดนช่างคนนั้นหลอกแล้ว ฉันน่ะเคยทำงานที่อู่นี้มาก่อน จริงๆ อาการรถคุณเนี่ย ก็แค่เปลี่ยนไส้กรองก็พอละ ไส้กรองก็แค่1,000 กว่าบาท อย่าไปให้ใครหลอกอีกนะ ไม่ต้องขอบคุณฉันนะ
เอา เดี๋ยวคุณ
ขอโทษนะคะที่มาสายในวันสำคัญแบบนี้
วันมั่นทั้งที ยังจะมีหน้ามาสายอีกนะ นอกจากจนละ ยังไร้มารยาทด้วย
คุณพูดถูกนะครับ วันนี้วันสำคัญ มันเป็นวันที่ถอนมั่นไงครับ
โอ้ แค่มาสายแป๊บเดียวเองอะถึงกับต้องถอนหมั้นเลยเหรอ
เปล่าครับ เพราะว่าคุณจนต่างหากล่ะ แกแค่เงินเดือน15,000บวกค่าเกษียณของพ่อแม่นิดหน่อย มันก็ไม่ถึง30,000ขืนแต่งงานไปเนี่ย ผมว่าเป็นภาระแน่นอนครับ ใช่ไหมครับคุณแม่
แบบนี้นะ ให้แม่เอามาเป็นคนใช้ที่บ้าน แม่ยังคิดหนักเลย
ฐานะของฉัน พวกคุณเพิ่งรู้เหรอคะ ตอนคบกันใหม่ๆเนี่ย ฉันก็บอกคุณไปหมดแล้วนี่ ถ้ารังเกียจกันขนาดเนี้ย จะคบกันมาทำไมตั้ง3 ปี
ตอนนั้นผมยังเด็กไงครับ แต่พอรู้จักญาติคุณแล้วเนี่ย ผมถึงได้รู้ว่า โลกเนี้ยมีผู้หญิงสวย เก่ง แถมทางที่บ้านเนี่ยยังดีอีกด้วยนะ
ผลการเรียนเนี่ย ก็ดีด้วยนะ จริงๆแล้วเนี่ย ฉันคิดว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นพื้นฐานของทุกคนที่ควรมีนะ แต่พอมาเจอพลอย ลูกพี่ลูกน้องของฉัน ทำให้ฉันรู้เลยอะ ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะมีเงินแล้วไปเรียนต่อต่างประเทศได้ ที่มาวันนี้เนี่ย ก็พอจะมาแจ้งข่าวดีให้ทราบ ฉันกับพี่ขนุนกำลังจะมั่นกัน
คุณก็เป็นญาติฟรีอยู่แล้วนี่ครับ มางานก็ได้นะ ผมไม่ซีเรียส เพราะว่าจะได้เห็นความรักของเราสองคน หยุด
จริงๆอ่ะฉันอยากด่าพวกคุณมากเลยนะ แต่ไม่ดีกว่า รอให้ถึงงานศพพวกคุณเมื่อไหร่ ฉันค่อยมาไว้อะไรทีเดียว
ได้ครับ ครับผม อุ๊ย ขอโทษครับ เอ้า คุณเองนี่ เมื่อกี้ที่ช่วยผมไว้อะ ผมยังไม่ได้ขอบคุณคุณเลยนะ งั้น ผมขอเลี้ยงข้าวคุณสักมื้อได้ไหม ถือว่าเป็นการขอบคุณคุณน่ะ
อืม ก็ดีเหมือนกันนะ ถือว่าเลี้ยงฉลองไปเลยแล้วกัน
ฉลองอะไรเหรอครับ
ก็ฉลองที่ ฉันตาสว่างขึ้นไง ได้รู้จักนิสัยหญิงร้าย กับชายเลวว่ามันเป็นยังไง ยิงปืนนัดเดียว ได้นกตั้งสองตัว คุณว่าไหม
คุณไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้นะ ร้องไห้บ้างก็ได้ ถ้ามันทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นน่ะ ไม่เป็นไรนะ ร้องไห้มาเลยคุณ ถ้ามันทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นน่ะ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ เดี๋ยวเราก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ได้นะ เชื่อผมสิ ผมเป็นกำลังใจให้นะ ไม่เป็นไรนะ คุณเข้มแข็งมากพอแล้ว
นึกว่าจะไม่มาซะอีก
พลอยก็ต้องมาสิ อยากมาเห็นความรักของพี่สองคนด้วยตาตัวเอง
นี่ จะบอกอะไรให้นะ แหวนที่ขนุนให้เธออ่ะ มันหลักพัน เธอดูแหวนฉันสิ วงเนี้ย หลักล้านเลยนะ ก็อย่างว่าเนาะ ในสายตาผู้ชาย เขาประเมินราคาผู้หญิงต่างกัน แบบเธอเนี่ย มันถูก
อย่าบังคับให้พลอยเนี่ย ทำร้ายพี่ในวันมั่นของพี่เลยนะ
พลอย ร้านอาหารหรูๆแบบเนี้ย เธอคิดว่าเธอเป็นใครฮะ ทำไมถึงกล้าเข้ามาที่นี่ ออกไปเลยนะ
พลอย ออกไปจากร้านนี้เดี๋ยวนี้เลย ออกไป
ออกไปสิเขาไล่แล้วยังไม่ไปอีก
หยุด
ถูกอย่างที่คุณพูด ร้านอาหารของผม ไม่ใช่ใครจะเข้ามาก็ได้ โดยเฉพาะคนแบบพวกคุณ รีบเก็บข้าวของแล้วออกไปซะ ก่อนที่ผมจะเรียกรปภ.
ขอบคุณนะ ที่มาช่วยอ่ะ ไม่งั้นฉันโดนลุมไม่หยุดแน่เลย
ไม่เป็นไรครับ ก็เหมือนที่คุณช่วยผมไว้ไง ตอนซ่อมรถอะ
ก็ฉันไม่อยากให้ช่างเห็นแก่ตัวคนนั้นอ่ะ ไปหลอกใครอีกไง
ผมก็เหมือนกัน ไม่ชอบเห็นผู้หญิงโดนรังแก และยิ่งเป็นที่ร้านผมอีกนะ ผมยิ่งไม่ชอบเลย
ถ้างั้นก็ถือว่าเราเจ้ากันแล้วเนาะ
อืม
งั้นเดี๋ยวฉันกลับก่อนนะ ฉันว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวแถวเนี้ย อยากไปด้วยกันไหม ร้านนี้เด็ดมากเลยนะ ถ้าสนใจไปรถฉันได้
อืม
ทำไม อุ๊ย
โห
กลิ้งกลิ้งกลิ้งเชิญค่ะ
ไปไปไปก็ไป หนักนะจะไหวเหรอ
ไหวสิ
ฉันชอบกินอกไก่
น้ำครับพี่แปะ
อกไก่มันก็ดีนะ แต่ถ้าเป็นอกซี พี่ก็ไม่ติดนะจ๊ะ
นี่ลุง มันมากเกินไปแล้วนะ กินเงียบๆ
นี่ก๊อฟ
ครับ
นายช่วยบอกเมียนายให้ใจเย็นๆกว่านี้ดีไหม ก็คงยังไม่รู้สินะ ว่าจุดประสงค์ที่ฉันมาที่นี่ คืออะไร
ได้ครับพี่แป๊ะ เดี๋ยวผมขอคุยกับเมียผมสักครู่นะครับ
ปล่อยอะไรเนี่ย
เฮ้ย ซี
พี่ไปไล่มันออกไปเลยนะไอ้หื่นนั่นน่ะ
เบาๆ ซีฟังพี่นะคือ ซีต้องไปเป็นเมียเขาอะ
อะไรของพี่พูดบ้าอะไรอะ
คือนาทีเนี้ยมีแค่เขาเท่านั้นอะที่จะช่วยเราผ่านวิกฤตนี้ไปได้อะ ถ้าซีไม่ไปเป็นเมียเขาอะไม่ใช่แค่ซีไม่ใช่แค่พี่ ไม่ใช่แค่ลูกนะแต่คือเราจะไม่มีที่ซุกหัวนอนกันเลย คือ ในสัญญา มันมีระยะเวลาแค่1 ปี ถ้าซีทำตามครบสัญญา เขาก็จะยกทั้งบ้าน ยกทั้งรถ แล้วเขาก็ปลดหนี้ให้เราด้วยนะ
มันไม่มีทางอื่นเลยเหรอพี่
พี่เองก็คิดหนักเหมือนกันอะแต่ นาทีเนี้ยมีแค่เขาเท่านั้นที่ช่วยเราได้
ถ้าพี่รักฉันจริงอะ ฉันขอใช้วิธีนี้เป็นวิธีสุดท้ายได้ไหมอะ ฉันทำแบบนั้นไม่ได้อะนะพี่
ซีพี่ขอโทษ เดี๋ยวพี่จะไปยกเลิกสัญญากับเขาเดี๋ยวนี้แหละ
ต้นมาทำอะไรตรงนี้ลูก
ลุงคนนั้นคือใครครับทำไมเขาดุจัง
ลุงคนนั้นเขาเป็นเพื่อนพ่อไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวลุงเขาก็กลับแล้ว
บ้านเราจะโดนยึดไหมครับผมกลัวพ่อแม่ไม่มีที่อยู่
โถลูก ไม่ต้องกลัวนะ เรื่องนี้เดี๋ยวแม่กับพ่อจัดการเองหนูไปวิ่งเล่นเถอะ
พี่แป๊ะครับ
หืม
ผมว่าข้อเสนอนี้มันไม่ค่อยโอเคเลย ผมขอยกเลิกนะครับ
ไม่ยกเลิกค่ะ ฉันยอมไป
แต่มีข้อเสนอเพิ่มเติม
ข้อเสนออะไรอีก ที่ฉันให้ไปเนี่ย มันก็มากพอแล้วนะ ไหนพูดมาดิ
มันมากพอค่ะ แต่ฉันก็ต้องคุ้มครองสิทธิ์ของตัวเอง ฉันขอเซ็นสัญญาก่อน
ได้ เดี๋ยวฉันจะให้ทนายทำให้ แล้วมีเรื่องอะไรอีกพูดมา
ห้ามทำร้ายร่างกายฉัน ห้ามแตะต้องครอบครัวของฉัน ไม่งั้นถือว่าคุณผิดสัญญา
แค่นี้เนี่ยนะ ถ้าร่างเสร็จแล้วเนี่ย เอาเข้ามาให้ฉันที่บ้านด้วย ทุกคนรออยู่
แล้วเราต้องทำไงต่อครับ
ก็รอไง ก๊อฟ ฉันอยากจะคุยกับว่าที่ภรรยาฉัน2 ต่อ 2ไปเอาไวน์มาให้ฉันสักแก้วไป เรามาทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้ดีไหม
รอสัญญาก่อนค่ะ
ดี เด็ดขาดดี นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ สามีเธอ ดูแลเธอได้ไม่ดีเท่าฉันหรอก ฉันอยากให้เธอคิดดีๆนะ ถ้ายังจะเอาเขาเป็นสามีต่อ
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ สามีฉัน ฉันเป็นคนเลือกเอง ฉันรู้ว่าเขานิสัยยังไง
นี่ คุณเอาอะไรมามั่นใจ ว่าเขาจะดูแลคุณได้ดี หนี้สินเขาออกจะเยอะแยะขนาดนั้น
เพราะเราเป็นครอบครัวเดียวกันไงคะ ฉันเชื่อพลังของความรักครอบครัวเรามันยิ่งใหญ่ ฉันเลือกวิธีทางนี้ ไม่ว่าฉันจะเลือกวิธีทางไหน ขอแค่มันไม่เดือดร้อนคนอื่น ฉันก็จะลองค่ะ
ถึงตอนนี้คุณยังไม่อยากให้ผมแตะต้องตัวคุณเนี่ยนะ แต่เชื่อสิ อีกไม่นานคุณก็จะลืมสามีลืมลูกของคุณ
ไม่มีทางค่ะ ฉันไม่ใช่คนเลือดเย็นแบบคุณ
ไวครับพี่แป๊ะ
เชิญครับ
คุณแป๊ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอโทษทีนะครับที่ผมมาสาย พอดีรถติดนิดหน่อยอะครับ นี่เป็นเอกสารนะครับผม ฉบับนี้ผมร่างไว้ให้ใหม่แล้ว คุณแป๊ะลองตรวจสอบดูนะครับ ถ้าไม่ติดขัดอะไรก็สามารถเซ็นสัญญาได้เลยครับ ปากกาครับ เอกสารสามารถเก็บไว้ได้เลยนะครับผม ลองตรวจสอบอีกที ถ้าไม่ติดขัดอะไร เดี๋ยววันจันทร์ผมจะมาเก็บเอกสารอีกทีนะครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันขอคุยกับพี่ก๊อฟก่อน
ได้ แต่อย่าให้รอนานล่ะ เดี๋ยวมันจะหนัก
พี่ก๊อฟ อดทนนะพี่ แค่1 ปี พี่ไม่ต้องคิดมากนะ
พ่อครับ แม่จะไม่จากเราไปไหนใช่ไหมครับ
ใช่ลูก
โตมาผมจะเป็นเหมือนพ่อและรักแม่เหมือนพ่อครับ
แม่จะไม่ไปไหนจากเราลูก
ครับ
พ่อสัญญา
เฮ้ย
มึงจะทำอะไรกู
กูยังไม่ยอมให้มึงทำอะไรเมียกูเด็ดขาด
นี่ไง น้ำหน้าอย่างมึงจะทำอะไรกูได้ฮะ ตัวมึงเองยังติดหนี้กูอยู่เลยมึงมีปัญญาจ่ายเหรอฮะ
กูมีปัญญาจ่ายแน่นอน ต่อให้กูต้องหาเช้ากินค่ำต่อให้กูต้องอดตายยังไงกูจะมาคืนมึงให้ได้ แต่อย่าให้กูรู้นะ ว่ามึงทำอะไรลับหลังกับคนในครอบครัวกู กูเอามึงตายแน่
พี่ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร
ซี พี่ขอโทษ พี่คิดน้อยไปหน่อยอ่ะ พี่ไม่ควรทำแบบนี้กับซีเลย พี่รู้สึกผิด ยิ่งพี่ได้เห็นหน้าลูกอ่ะพี่ก็ยิ่งรู้สึกผิดเข้าไปอีกอ่ะ
ไม่เป็นไรนะพี่ก๊อฟ ซีก็อยู่นี่ไงซีไม่ได้เป็นอะไรเลย เราก็ยังเป็นกันเหมือนเดิมนะพี่
พี่ขอโทษนะ พี่มันเป็นคนเห็นแก่ตัวจริงๆอ่ะ
ไม่เป็นไรเลยพี่ก๊อฟเรื่องนี้เราก็หาวิธีกันใหม่นะมีอีกตั้งหลายวิธี ฉันจะสู้ไปกับพี่เอง ฉันจะเดินอยู่ข้างๆพี่นะ
จริงเหรอซี ขอบคุณมากนะที่ไม่ทิ้งพี่ไปไหน พี่ขอโทษนะซี พี่ขอโทษ